สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อบ้านแม่บ้านรีวิวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ซื้อเครื่องซักผ้าตัวใหม่มา เครื่องซักผ้าตัวเก่ามันเสียนะคะ ตัวเก่าเราใช้เป็นฝาบน ฝาบน แอล จี เก้ากิโล
นี่นะครับเครื่องซักผ้าตอนนี้ของผมตัวนี้มันเก่าแล้ว แล้วก็มีปัญหาคือปล่อยน้ำไม่ออกนะครับ นะครับ แอล จี เนี่ย แต่เขารับใช้แล้วมาสิบปีแล้ว คุ้มแล้ว สภาพเขาภายนอกเนี่ยโอเคอยู่เลย ใช้งานก็โอเคนะฮะ มีแค่เขามีปัญหาคือน่าจะเป็นวาล์วปล่อยน้ำมิดอะไรนะ ตัวปล่อยน้ำเขาเสียนะ ทีนี้ก็ไหนๆก็เสียแล้วก็เทคโนโลยีมันมันก็เก่าแล้วล่ะนะ เราก็เลยไม่ซ่อม จริงๆเรียกมาซ่อมแหละ แต่ไม่มาสักทีหนึ่ง เลยไม่รอซื้อใหม่มาเลยนะครับ
แต่นี้ไหนๆจะเปลี่ยนเราก็เลยคุยคุยกันกับเพื่อนๆนะคะว่าแบบไหนมันจะดีกว่า เขาก็เลยบอกว่าฝาหน้าดีกว่า ก็เลยลองดูเพราะว่าเครื่องซักผ้าซื้อทีก็ตั้งสิบกว่าปีถึงจะเสียนะ เลยคราวนี้ก็จากฝาบนก็เลยมาเปลี่ยนเป็นฝาหน้า samsung samsung รุ่น
You gotta make it better. Do it like this. Get it, move it, own it. Do it like this.
Bespoke. Samsung.
มีระบบ เอ ไอ อัจฉริยะแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ เราซักผ้าเสร็จแล้วเราไม่ได้อยู่ในบริเวณเครื่องซักผ้า ถ้ามันเสร็จมันก็จะบอกเราทางแอปพลิเคชันที่โทรศัพท์นะคะ วันนี้เราก็จะมาดูเครื่องตัวนี้มัน สิบห้า กิโล
ไม่ สิบสอง
สิบสอง กิโล
สิบสองกิโลเขาว่าเป็นถัง
ถัง ถังซักเนี่ยเป็น
เขาว่าถังเพชร
หัวเพชร มันจะเป็น
<laughs> เป็นถังรูปเพชรเฉย
เป็น เป็นเพชรเพชร เป็นเม็ดเม็ด
อ่ะ
มันจะเป็นช่วยกระจายผงซักฟอก
เขาว่ามัน ใช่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 
ให้มันแบบเข้าสู่เนื้อผ้าได้ดีขึ้น
อืม
เดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์กัน
มันเป็นระบบ บับเบิ้ลวอตอะไรนะ
ว่าว่าว่ามันจะยังไง แล้วเขาก็ว่ามันจะประหยัดน้ำประมาณสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะคะ แล้วก็ถนอมผ้าด้วย เดี๋ยวเราจะซักผ้าสีก่อนนะคะวันนี้
เห็นไหม เป็น คิว อาร์ Code ของ SmartThings กับพวกอะไรอ่ะ อีกด้านนึงก็จะเป็นพวกเหมือนศูนย์บริการ เป็น manual ช่วยเหลือแบบใช้ อ่า อินเทอร์เน็ตนะพูดง่ายๆ สแกนแล้วก็จะไปดู manual ดูถาม call center ได้เนี่ยดูผ้านิดนึงคุณแม่ นี่นะ แน่นๆอยู่เลย แน่นๆ <laughs> แน่นๆซักจริง
ซักจริงซักจริง
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะใส่
ผงซักฟอกแบบเหลว
ก็ แบบ แบบเป็นน้ำยาซักผ้า ยี่ห้อก็
ไฟลายยังไม่ได้เปิดฝา
ไวไลน์ เลอะเทอะ เขาเทให้ประมาณปิ่มๆครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะจะ manage ระบบเขาจะ manage เอง
อย่างเยอะเลยอ่ะนี่
อ่าเขาเขาใหญ่แต่ปรับผ้านวดจะไม่เยอะมาก แล้วก็หมุนให้ดังแก๊กอ่า อันนี้ก็
เดี๋ยวแม่ดู
แม่จะใส่ผงด้วยเหรอ
ไม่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 รอบหน้า
อ่า ทีนี้เราก็จะปุ่มก่อน power ก่อน นี่หน้าจอขึ้นแล้ว
ทำให้ถังกดปุ่มค้างกดปุ่ม play ค้างไว้เพื่อเริ่มการทำงาน
กดไปเรื่อยครับอ่า หนึ่งครั้งก่อน อ่าไป
ปรับถังเพื่อให้ตรวจน้ำหนักผ้าได้ดีขึ้น
อ่า
กดต่อนะ
อ่ากดต่อ
เปรียบเทียบการทำงานกดค้างไว้เพื่อหยุดชั่วคราว ต้องอย่างนี้เมื่อกี้เอาใหม่
อ่า
มันมันต้องให้ปรับถังเพื่อตรวจผ้าได้ดีขึ้นตรวจผ้าก่อน
ให้มันตรวจผ้าก่อน พอมีผ้าปุ๊บก็จะตรวจแล้วว่าต้องใช้น้ำหนักเท่าไหร่ คือเนี่ย เอ ไอ มันเริ่มแล้ว อันนี้ตัวสามจุดเขายังวิ่งอยู่นะ เห็นไหมตัวสามจุดเนี่ย ก็คือตัวที่เขาเป็นการทำงานนะ
อ๋อถังก็หมุนนะถังก็หมุน
ถังก็หมุนเขาก็เช็คมันเหมือนถังฝาบนแหละที่พอเราใส่ผ้ามันก็จะหมุนเช็คน้ำหนักของผ้าก่อน ตอนนี้จะมีสัญลักษณ์คือเขา เขาล็อก ล็อกว่าไม่ให้เปิดฝาหน้า อ้าว เทียบค่าเสร็จแล้วปุ๊บ เทียบค่าเสร็จเขามีเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลง อันนี้คนที่มาแนะนำไม่ได้สอนนะ <laughs> ไม่มีอย่างนี้เลยเขาบอกให้กดนี้ไปห้าหกครั้ง เอาเรากดไปอีกทีสิ
ต้องรอเพลงหยุดไหม
ไม่น่าต้องรอนะ มัน เพลงเปิดครึ่งชั่วโมงนี่ตายเลยเนี่ย กดต่อไปเลย อ้าว จบ เลิก
ยินดีต้อนรับ
เนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละอ่า นี่ต้อนรับแล้ว
มารู้จักเครื่องซักผ้าแตะศูนย์ เพื่อข้าม
อ่าแตะไป
กดตอนนี้กดอันนี้เพื่อเริ่มโปรแกรม
อ่า
ดีมาก
ดีมาก
แตะรูปมือบวกเพื่อดูฟังก์ชันเพิ่มเติม
ถ้าดูฟัง อ่า ลองกดดิ
แตะศูนย์เพื่อข้ามไหนดูฟังก์ชันเพิ่มเติมสิ
ดีมาก มีชมด้วย เป็นเครื่องซักผ้าที่นิสัยดี
ลองบันทึกรายการโปรดในโปรแกรมของฉัน
ผมว่ากดนี้ละ
อ่ะ
นี่ละ โปรแกรมมาแล้ว
น้ำน้ำยาซักผ้า <laughs> เติมน้ำยาปรับผ้านุ่มและน้ำยาซักผ้าเติมแล้ว สี่สิบ
คือเวลาอ๋อ
อุณหภูมิจะสี่สิบล้างสองรอบ
อ่า รอบของการหมุนนะ
ปั่น อ่าสี่สิบ แล้วก็กดเลยนะ เออเออลองหมุนดูสิ
เนี่ย เนี่ย ซักด้วยเอ
ซัก
ไอ นี่คือการปรับโหมดของการใช้งานนะครับ
อ่า
คือใช้หมุนเนี่ย
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาที
อ่าเขาจะบอกเอ ไอจะบอกหนึ่งชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ย หรือจะซักเร็วเนี่ย อันเนี้ย ซักได้ คืออันนี้คือการ การเปลี่ยนโหมดใช่ไหม ถนอมผ้าชั้นในอะไรเงี้ยเขาเยอะ อันเนี้ยเขาจะมีแบบปล่อยไอน้ำข้างในด้วย
อืม
ฆ่าเชื้อด้วย
ต่อไป
อ่า
ชุดสำหรับออกกำลังกาย
อ่าโอ้ต้องแยกนะอ่าเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวก็เจอครับ
ชุดเด็กอ่อนซักเงียบ
ก็คือไม่ซัก
<laughs> วันที่วันที่มีเมฆมาก
โอ้โห แหมมีวันที่อารมณ์ไม่ค่อยดีมีไหมเนี่ย
ล้างและปั่นหมาด ไม่มีการซัก
อันนี้เผื่อจะปั่นนะ
ระบายน้ำและปั่นหมาด ล้างถัง
โอ้มีระบบล้างถังนี่ผ้าฝ้าย
แล้วเอาผ้าฝ้ายนั่นแหละโปรแกรมแรกแหละเอ้ยหรือว่าเรา
แล้วเราก็จะกดอ่าเราก็กด
เอ ไอ ดี
ไม่เมื่อกี้ อ่า ได้ อันนี้ปรับ
เอาเอไอ นะ
เอ ไอ ก็ได้ เราลองเลย
อ่าลองเลย
เอไอต้องกดค้างไว้
กดเนี่ยค้างไว้
นี่ แล้วทีนี้เขาล็อกถังแล้วว่าขึ้นล็อกถัง เขาก็ใส่เลยครับ เขียงก็คือใส่น้ำมาแล้ว เวลาเขาก็บอกว่าหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเจ็ดนาที ชั่วโมงครึ่ง
ดีว่าชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมา
อ่า ทีนี้มาดูครับผ่านไปก็สักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้นะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้เหลือยี่สิบเก้านาที ตรงปล่อยน้ำทิ้งอยู่นะ คงจะน่าจะปั่นแล้วล่ะ ปั่นแห้ง ผ่านไปสักระยะละ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า เขาจะเป็นยังไง เสร็จยัง ผมเข้า SmartThings นะครับ เหลือสิบเก้านาที เห็นไหม แล้วตัวเส้นกราฟเขาเนี่ย มันก็วิ่งมาไกลนะ เดี๋ยวพอเสร็จเนี่ย เขาจะมีแจ้งเตือนขึ้นไปที่หน้าจอมือถือด้วยนะครับ ว่าเสร็จแล้วด้วย อ้าว ตอนนี้เขาแจ้งว่าสิ้นสุดโปรแกรมแล้ว ก็คือผ้าเราอะซักเสร็จแล้ว ก็ตกลง กลับไปที่ตัวที่ว่าพร้อมจะซักอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูกันว่าเครื่องเราอะเสร็จแล้วนะครับ ใช้งาน ตอนนี้ก็เครื่องก็อยู่ในโหมด standby ว่าซักผ้าเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือหน้าจอที่เหมือนกันเลย ไปดูการตั้งค่า เขามีตั้ง Wi-Fi อันนี้ก็คือโหมดว่าเราจะเติมผงซักฟอกอัตโนมัติ ให้ระบบเขาจัดสรรเองหรือว่าเราจะเติมเอง ถ้าเราติ๊กก็คือเราก็จะใส่เอง สองช้อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ น้ำยาปรับผ้านุ่มก็เหมือนกัน ให้ทางเครื่องเขาจัดการเองนะครับ ส่วนปล่อยอัตโนมัติออกในเมื่อกี้เข้าแล้ว ตรวจสอบการใช้พลังงานนี่นะเขามีบอกว่าวันที่ห้าไม่ได้ซัก วันที่หกเราซัก ซักอะไรอ่ะ เอาคลิกเข้าไปดูซิ วันที่แปดเราเพิ่งซักนะครับ เป็นวัน เป็นสัปดาห์ก็ได้ว่าสัปดาห์ ไอ้ สองจุดเจ็ด สี่จุดหนึ่ง เนี่ยผมไม่แน่ใจเป็นครั้งหรอหรือเป็นยังไง อ๋อ กิโลวัตต์เขาประมาณว่าใช้พลังงานพลังงานเท่าไหร่ อ๋อ กิโลวัตต์ hour อ๋อ โอเค นี่เป็นการประมาณของเครื่องนะครับ เดือนหนึ่งซัก เดือนมิยอซักใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ อะไรล่ะ ประวัติการล้างถังซัก จำนวนครั้งในการซักผ้า ยี่สิบสี่ ครั้ง เขาก็กำหนดว่าหากแถบใช้งานเครื่องซักผ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งแถบ ก็ให้เปิดโปรแกรมทำความสะอาดเครื่องด้วยตัวเอง จากนั้นแถบรีเซ็ตก็คือพูดง่ายๆ ตอนเนี้ยผมว่าแถบตัวเนี้ยมันยังไม่ได้ เรายังไม่เคยล้าง เราเพิ่งซื้อมานะ ถ้ามันไปถึง สี่สิบ เนี่ย เขาคงจะให้เราล้างถังซักกันนะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ขึ้นสีแดงนะครับ ก็ดีนะ ดี เพิ่มไปเอง อันนี้ก็เป็นพวกข้อมูลของรุ่นนะครับ กดแรงไปหน่อย Home Care Wizard นี่คืออะไรครับ การจัดการอุปกรณ์ แล้วก็สรุปที่เราใช้งานมากที่สุดอะไรบ้างก็มีผ้าฝ้ายนะ แล้วควรล้างถังซักคือเราสั่งล้างอย่างนี้ก็ได้นะครับ ข้างล่างก็เป็นเมื่อกี้มีคู่มือให้ด้วย รายงานรายสัปดาห์ หากมีข้อสงสัยหรือว่าแนะนำใดๆนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
T W Channel ค่ะ T W Channel ค่ะ